ดีค่ะนักเรียนชั้นป.4 ทุกๆคนนะคะ วันนี้เรามาขึ้นบทที่ 3 นะคะ แบบฝึกหัดบทที่ 3 การคูณการหารนะคะ มาดูที่แบบฝึกหัด 3.1 หน้า 44 นะคะ ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด 2 ข้อนะคะ 2 ข้อใหญ่ ข้อที่ 1 การหาผลคูณ แล้วก็ข้อที่ 2 การหาผลลัพธ์นะคะ เป็นการหาผลคูณกับผลหารเนาะ ข้อ 1 เป็นการหาผลคูณ ข้อ 2 เป็นการหาผลหารนะคะ ง่ายๆเลย ก็แค่เป็นการทบทวนการคูณการหารนั่นเองนะคะ เดี๋ยวคุณครูพาทำข้อที่ 1 พาทำ2ข้อเนาะ เอาเป็นข้อที่ 5 นะคะ ข้อที่ 5 123 ทำในกระดาษทดนะคะ คูณกับ 5 เราตั้งเลขให้ตรงหลักกัน หลังจากนั้นคูณกันทำยังไงคะจำได้ไหมเอ่ย เคยเรียนมาแล้วเนาะ คูณกันเราจะเริ่มคูณจากตัวหลังมาหาตัวหน้านะคะ เริ่มจาก3คูณ5 5คูณ3ก่อน 5 3 15 ทด 1 ใส่หลักถัดไปนะคะ ต่อไปเอา 5 มาคูณ 2 5 2 เป็น 10 10 บวก 1 เป็น 11 ทด 1 นะคะ เสร็จแล้ว 5 คูณ 1 5 1 เป็น 5 บวกตัวทดอีก 1 กลายเป็น 6 เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ คำตอบของเราก็คือ 615 นะคะ เราก็เติมลงไปเป็นตัวเลขอาราบิกก็ได้นะคะ 615 เอาข้อไหนอีกดี เอาเป็นข้อ 10 แล้วกันเนาะ ข้อ 10 นะคะ ตั้งในกระดาษทดเหมือนเดิม ข้อนี้ 68 คูณกับ 23 นะคะ ตั้งให้ตรงหลัก วิธีการคูณ คูณทีละตัวนะคะ คูณจากตัวหลังมาหาตัวหน้า เพราะฉะนั้นเราจะเริ่มคูณจาก 3 ก่อนนะคะ 3 คูณ 8 8 3 24 ได้ 4 ทด 2 นะคะ ต่อไป3 คูณ 6 ค่ะ 3 6 18 บวก 2 18 บวก 2 กลายเป็น 20 นะคะ อันนี้ยังไม่เสร็จนะ เพราะว่าเมื่อกี้เพิ่งคูณไป 3 ต่อไป หลักถัดมาคือใครคะ 2 ค่ะ ทีนี้ก่อนที่จะเอา 2 ไปคูณ 2 อยู่ในหลัก 10 ใช่ไหมคะ เราต้องเติมอะไรลงไปก่อนนะคะ เติม 0 ลงไปก่อนในหลักหน่วยนะคะ 2 อยู่ในหลัก 10 เติม 0 ลงไปก่อนนะลูกนะ ต่อไปจับ 2 คูณตัวท้ายก่อน 2 คูณ 8 2 8 16 ใส่ 6 ทด 1 อันนี้เราเอาไปแล้วเราตัดทิ้งนะคะ ต่อไป 2 คูณใคร 2 คูณ 6 2 6 10 อุ้ย 2 6 12 บวกอีก 1 กับตัวทดกลายเป็น 13 นั่นเองนะคะ เราจะคูณทีละตัว เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราจะเอาผลมันมาทำอะไรต่อคะ จับผลมันมาบวกกันค่ะ4บวก0ได้ 4 0บวก6ได้ 6 2บวก3ได้ 5 แล้วก็ 1 นะคะ อันนี้เป็นอะไรลูก เป็นคำตอบของมันนะคะ คำตอบของมันคูณ2หลักเราก็คูณทีละตัวนะคะ แล้วเอาคำตอบมาเขียนลงไป 1,564 ตอบเป็นเลขอาราบิกก็ได้นะคะ ให้นักเรียนหาในกระดาษทดนะ อันนี้คุณครูพาหานะคะ หาผลคูณต่อไป เป็นการหาผลหารมีด้วยกัน 5 ข้อ โอเค เดี๋ยวคุณครูพาทำ1ข้อเนาะ เอาเป็นข้อที่ 5 เลยนะกันนะคะ ข้อที่ 5หาในกระดาษทดนะคะ 8,419 หารด้วย 7 นะคะ หารด้วย 7 วิธีการทำก็ไล่หารเรียงตัวเลยค่ะ จากตัวหน้าไปหาตัวหลังนะคะ วิธีการหาร หารทีละตัว 7 หาร 8 ได้ไหมคะ 7 เท่าไหร่ใกล้เคียงกับ 8 หารได้ 7 1 ได้ 7 7 1 ได้ 7 นะคะ 8 ลบ 7 ออกมาเหลือเศษ 1 ต่อไปทำยังไงต่อ ดึงตัวถัดไปลงมาค่ะ 7 เท่าไหร่ได้ 14 7 2 14 ลบกันออกมา เหลือเศษ 0 ค่ะ ต่อไปดึง 1 ลงมา 7 เท่าไหร่ได้ 1 มีไหมคะ ไม่มีก็ 7 0 ได้ 0 นั่นเอง 1 ลบ 0 ก็เหลือ 1 แล้วดึง 9 ลงมา 7 เท่าไหร่ได้ 19 คุณครูหารถูกไหมคะเนี่ย น่าจะถูกอยู่นะ 7 เท่าไหร่ได้ 19 ข้อนี้น่าจะเหลือเศษนะคะ 7 2 14 นั่นเอง 19 ลบ 14 เหลือเศษเท่าไหร่คะ เหลือเศษ 5 นั่นเอง ข้อนี้เหลือเศษนะคะ ข้อนี้เหลือเศษ คุณครูใช้เครื่องคิดเลขคิดอีกรอบหนึ่ง 8 4 1 9 หารด้วย 7 นะคะ เหลือเศษจริงๆด้วยนะคะ เราจะเรียกตัวนี้ว่าเป็นเศษนะ พอเวลาตอบนะคะ เราก็ตอบว่า 1,202 เศษเท่าไหร่คะ เศษ 5 แต่ถ้าข้อไหนหารได้ลงตัวไม่เหลือเศษนักเรียนก็ตอบเป็นคำตอบไปเลยนะคะ โอเคไหมคะ ต่อไปนักเรียนทำข้อที่เหลือนะคะ อันนี้เป็นการทบทวนการคูณการหารเฉยๆ ให้นักเรียนทำทุกข้อเลยนะคะ ในหน้า 44 วันนี้ขอบใจนักเรียนชั้นป.4 ทุกคนที่ตั้งใจเรียนค่ะ สวัสดีค่ะ